โอ้ทุกคนทุกคนนี่นี่ดูทุกคนวู้ Hello bro good morning in the วันเที่ยง วันนี้ผมโรนัลโดนะครับผม มาจับปลากัสกับบังเอียดบังลันและก็บังจ่านะครับผม เรามาดูกันว่า วันนี้ผมโรนัลโดบินมาจากเมืองนอกจะได้ปลากี่ตัว
โอ้ยฟอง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 แล้วจริง โอ้โลงลั่นโอ้โล
โอ้บังเอียดได้แล้ว
จะปืดมึงมันหลบอ่ะ มึงลั่น โอ้ยคนตาฟอง เด็ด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 จับไป ใส่นู่นก่อน ไม่รู้อยู่นั่นแหละก็ไม่ลืม
โอ้โห
ได้แล้วเลย
โรนัลโด โรนัลโดรัด
ตัวนี้ไปแล้วเด็ดเลย
โอ้
มันฟองร้อยฟองร้อย
ทุกคน
นั่นเลยนี่มันก็จะฟองพวกนี้นั่น
งามเลย โอ้
สบายฟองเอา
อย่าดึงดิอย่าดึง
บังหมัดถอดเกลือก็ได้ ตัวได้ของเราไปแล้วไป รอดับเบิลไป
บางรันยังทำได้
กอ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 
บางรัน
ไอ้มาสวยจริงเอามาดูไหม
ฮะ เอาเอา ในถุงในถุงในถุงแล้วบางนั้นก็ตักใส่ถุงเลย
มาเร็วมาเร็วผมไม่ได้คิดว่า
อะไรนะ
เดี๋ยวผมได้ก่อนโอ้ตัวนี้บังเอียด โอ้ดำปืดเขียวทั้งตัวเลยนี่
อะไรอ่ะ อะไรดิ
ของจริงเลยตัวนี้
ของนั่นเหรอกอกอกอ
ใช่ใช่สุดยอดหยาบเลย
ไหนดิ
โอ้ยดาดนั่น
มาแล้วหมัดอ๋อนี่พองหมัดนี่ ผมทุกคนนี่พองมึง
โอ้ฟองฟองฟองปลา
เฮ้ยนะผมเจอก่อนผมเจอก่อนเดียว
เนี่ยผม
เนี่ยผมเจอก่อน
ตัวนี้เด็ดแน่ครับ
โหวตโหวตโหวต
โอ้
โอ้ยดำปึ๊ดเลยทุก
เออ
โอ
คน
้
อืม
โอ
บรรยากาศ
้ไหนโอ้โหของร้อน
ในของลั่น
บอกแล้วว่าของ
โอ
ดำปึ๊ดเล้ยนะของ
จริง
ในก็มีก็ดับเบิล
ลั่นในเลย
หมัดนี่
มา
โอ้
มันก็เขียวพูดตัวนี้
เลสีนะทุกคน
งามเลยงามเลยสิ
บอกให้ผมว่า
โอ้โห
อืม
morning in the วันเที่ยง
กินแต่วันเที่ยงไม่ใช่มีคนเล่นี่ของดีเป้
มอร์นิ่งวันเที่ยง อืม
ก็ถ่ายให้เล่ไม่มีคนเล่
ของนี้ ใครไม่ใครเข้ามาเลยแจกแจก
นี่ กดมอร์นิ่งกันเดี๋ยววันทิ้ง
อืม อืมของมึงเหยียดชาม
โอ้ไปต่อ โอ้มันอยู่ในนี้ในป่ามึงจ้า
นี่พวกเด็กๆนะถ้ามันรู้เข้ามาเต็มหมดนี่เนี่ย
อืม
เราไม่หอนเลยเนี่ยในนี้
เออของนั้นเข้ามาเจาะในนี้เลย เฮ้ยพอไหมมั้ง
โอ้ยฟอง
ไหนไหนพ่อง
หน่อยบางรันอย่าเข็บแรงอย่าตกใจ
ไม่นะเดี๋ยวฟองมาแตก
โลโล
มันตกใจแล้ว
ไหนเนี่ยพ่องกัน
ไม่มันเหยียบฟองแตกเดี๋ยว
โล
โอ้โหมาดำของบางเอียด
เฮ้ย
กินแต่วันเที่ยงเลย
เฮ้ยทุกคน ดำเลยน้องจ่าเนาะ
เหยียบเหยียบฟองแตกเลยเมื่อกี้
เอาเนาะ
ดำปืดเลยดำปืด
ลงเลย มันเลยนี่อืม
อืม
เอาเนาะ
ขาขาได้หลายพี่
ฮะ
เล่น
โอ้ไปดูมีฟองมีฟองมีตัวมึงจ่า
ตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เหยียดทีแล้วเราไม่ได้ต้นตัวพี่อ่ะ
เด็ดเด็ดเด็ดของมัน
เด็ดเลยอะ
เออมีฟองมีตัว เนี่ยฟองเหรอฟองเหรอ ฟองฟองไม่ใหญ่นะ
โอ้พบฟองแล้วทุกคนพบฟองแล้วทุกคนเห็นฟองไหม
โลนะ
พบฟองแล้วพบฟองแล้ว ไม่มีปลา
ลอยอยู่พี่บังบังมัน
นี่จอเราฟองดู ให้ทุกคนฟองเห็นไหมยัง
เอา ยงเลยยงเลย เลยดีแล้วดีหัวพี่
เอาหมัดฟองไปเลยโอ้โหปัง
มุนหล่อดำ
โอ้โ
พี่น้องหมัด
หลัง
ห
บอกแล้ว
โอ้โห
ตัวนี้
หลังผลทุกคน
โอ้โหของเด็ดแล้วนี่ไม่ได้บอกใคร
อืมอืม
บางเงียบไม่บอกใครบางเงียบ
คุณเลก็ไม่มี
เก็บคนเดียวสวยๆๆไปต่อไปต่ออ๋อนี่มึงหมัดฟองนี่
อืม
อ๋อผม
โลอยู่หลังเลย
โอ้โหจะเลย
จัดเลย
อยู่หลังเลยหัวเททุกคน
เลิกลาไปแล้วยังไม่รู้โหลมาไปประชุม ลาไปประชุมแล้วมึงอย่ารอมึงแล้วดู รอกูเลยพี่มึงหมัด
เฮ้ยเด็กเราบ้านได้แล้ว
เฮ้ยใจเย็นไม่น้องระวังใจเย็นนะ
เออใจเย็นเราบ้านได้แล้ว
ใจเย็นไหม เพราะเราพวงนู้เลยนู้ข้างในนู้ มึงมึงจ่อ
ไม่รู้ว่ามันจะเอาลงไปติดบังเอียด
โอ้โห
เก้าเหลี่ยมที
เหลี่ยมดีมันเหยียบดีจังหวะได้หน้าที่
นั่นหนังเลยอะ
โอ้โห จุดโน้นนี่อะไรวันเทียง คงเป็นล้านคงเลย
อ๋อ เดี๋ยวเสียงเจ๊ไว้เจ๊ไปเจ๊เลยอยู่
โอ้โห มึงรังเขาไปแล้ว
ขอร้อยเลยบรรยากาศสดๆมาไกลเลยอ่ะ
หลาห่วงง่ายเลย เอาพี่
เดินล่องแล้วเราเอาจริงนะ
เอาเราในของนี้มึงนั่น มึงนั่นของนี้
ฝนมาแล้วดู
มึงนั่นโยมนั่น
โอ้ได้แล้วได้แล้วตัวเมีย
โลมึงนั่น เรามาลูก ฟองฟองข้างใน นี่นี่ฟองนี่นี่ ผมมาเหรอพี่
มาไปเอาถุงมาหน่อยเราเดินล่อง
ได้เลยพี่ โอ้ย
โอ้ยบางกันก็ดำปืด
จะบอกได้ว่าฟอง
สวัสดีเก้าคนทุกคนสวัสดีเก้าคนมาแล้วก็แชร์กันไปเลยบรรยากาศสดๆเลยวันนี้
ได้เลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ ฟองอยู่ที่บังหวัดตรงนี้ที่บังหมัดไปที่บังหมัด
มาถุงหน่อยลงแล้วฝน
นี่
คนหล่อฟองนี่เหลา
ฝนมา
ฟองนี่เหลา
บังมัดได้กี่ตัวแล้ว
ฟองนี่เหลา
ได้ตัวหนึ่งตัวเมีย
โอ้หล่อ
ไปเราก็ลงเองเลย
โอ้ฟอง
ไปไปไปทุกคนของเด็กเป็นทุ่งแล้ว
หล่อมันหนีแล้ว ฟองฟองนู้นลงน้องก็ได้เต็มนั้น หล่อนั่งหมัดเลยอ่ะเอาหมัดเลยดู
โอ้โห ใส่ถุงใส่ ถุงก่อนโอ้ยคุณมอนี่ดูวันเที่ยง
Good morning in the วันเที่ยงสุดยอด บวชลอยมันจ่าจริง
วดลอยน้ำน้ำน้ำเทเลย
นี่ทุกคน
โอ้
วดวดวดลอยน้ำมา
บวชลอยที่เกียนน้องหมัด
ฝนก็มาโรยนี่ทุกคน
เออตัวตัวนี่คือ
ตังค์เลยทุกคน
เด็ดเด็ดเลย ไม่เบื่อเบื่อ น้ำลึกไปตักลอยดีกว่า ขอบขอบน้องๆเคลียร์หมดแล้วมึงจ้ะ เอากลางๆมาก่อนเนาะ
เด็กๆเคลียร์มาแล้วฝนก็ตกแล้วทุกคน
โอ้ยเนี่ยทุกฟองเลย โอ้เคลียร์แล้วว่ะเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วว่ะเคลียร์แล้ว
เห็นไหม เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วพื้นนี่เปล่าฟอง
ดำปืดตัวไม่ใหญ่นะป่านี่
ไม่ใหญ่ไม่รู้เก็บก่อนดิ
เดินตามดิมหวาเรา
เออมีฟองมีฟอง
เออทุกคน
มึงมาดมีฟองมีฟอง
ดีครับ
โอ้โหเต็มถุงแล้วบางเอียด
โอ้โห ของเท
กดแล้วกดแชร์กันให้ช่วย
นี่หมัดเส้นประกัดจริงๆ
ถ้ากดแชร์นี่เป็นเลยจะเยอะ
เออไม่มี ไอ้พื้นมึงจะเนี่ยฟองหลานี่หมัดนี่มึงหมัดเลยไม่หมัดจ้นเลย ขนาดฟองเลยหมัดจ้นให้ได้
โอเค
ช้อนจากข้างหน้าเอาช้อนไป
หมดเลยเอา เออนั่นแหละรูดเข้าไปเราดับปลานี่หวะ
เออเฮ้ย ได้ไหม
น้อย
อ่าใส่ถุง
ดำเปิดโอ้
ดำปืดโอ้ย
โอ้ โอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ยดำปืดทุกคนวันดีสิบยุทธนะวันดีสิบคนนะครับ
จ้า
โอ้ย
ของไว้เรา
จัดไฟครับวันเที่ยง
ไปกันต่อไปกันต่อ เหยียบเหยียบดำปืดไหม
โอ้ดำปืดทุกคนดำปืด
นี่ตรงนี้เลยนี่
ดูน้องน้อง
บังลันได้กี่ตัวแล้วบังลัน โอ้สุดยอดจริงบังลัน
ฝนตกแล้วลูก
ยอดยอด
คือเดี๋ยวบางอย่างเอาเผื่อเอง
เดี๋ยวพี่ทำเย็นตักเองเออ
ตกแล้วกลับบ้านก่อนลูกเว้ย
ดูเลยจัดการนะ เดี๋ยวมีจัดการให้ดูนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวมันเก็บได้มากกว่ามัน
ผมผมอยากเอาหมดเลยไม่เพื่อลูก
ไม่ต้องมาแล้วหมดแล้ว
เอาเงียบมานี่คือล้างลูก
เราต้องกลัวร่างนี่
มีพวกไหมจับดู
วงวงหนัก
ลองลองเลยดู พาน้องมาลองเลยดู พาน้องมาลองเลย ตรงนั้นเลยตรงนี้น้ำดิ
ได้แล้วทุกคนตัวเมีย ใส่ถุงก่อน โอ้ได้อีกแล้วทุกคนโอ้ โอ้ทุกคนสุดยอดเลยทุกคน เอ้ทุกคนเอ้นี่ดูทุกคนวู้ สุดยอดสุดยอด ฝนตกแล้วทุกคน วู้
มาถึงคนลุง
ก็ว่าเด็กมันไม่ทุกคนจะได้เลย
ลุกเลยเนาะสุดยอด
ไหนเลยปลา
หมัดนั่งก่อนหมัดยังเริ่มกัน
นั่งก่อน
นี่หมัดนั่งนี่
นั่งที่บอกเลย
นี่
ไหนกองลั่น
โอ้ย
โอ้ย
หัวนี้เด็ดหมัดเลย
สวัสดีสิบคนทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้
นี่
เด็ดอะไรนี่เริ่มเริ่มใหม่เออมันได้เริ่มใหม่เออยังไงของมัน
โอ้ ดำดำทั้งเพลง
เริ่มโพไม่รู้ ไม่รู้ผมว่าไม่รู้
อ๋อไม่
อืม
โดนน้ำฝน
นี่ทุกคน
เอาไม่เล็กเองน้องนะเนาะ
มัน โรยนี่ทุกคน จับเออฝนตกเลย
พอพอ
ก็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 
โอ้ยสวยตัวนี้เด็ดแล้วเนาะ
โอ้หล่อ
เด็ดเด็ดตัวใหญ่ก็ก็ก็เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอา งั้นไม่ใช่เลี้ยงแล้วผมว่า เอา
น้ำมันเข้า
ไปมันเหลือกว่าไม่ได้แล้ว
น้ำเข้าสู่ดับแล้วทุกคน
นี่ นี่
เฮ้ยเฮ้ย แรงมาก
นี่ครับผมตัวเมีย
เอ้ย
กองงัดเบอร์ลูกชิงเด้
ทั้งนั้น
เอ้ยไปตัวนี้เด็ดอยู่
อ๋อเด็ดอยู่เด็ดอยู่
จบเลยพี่
จบเลย เรียบร้อยผลนี้ทำการ
โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่
เอ้ยมาเลย
อี พี หน้า
เรียบร้อย
จะไปจับ
อะไรแล้ว
อะไรทำอะไรต่อ
ใครแล้วนุ
โรนัลโด hello
เอ้ยยังไม่ เฮ้ย
what's up bro
กูพูดอะไร
I am Ronaldo today I coming
เอ้ย เฮ้ย
in the จั่ว in the เจ้ย
เฮ้ยอินเดจัวเฮ้ยโอลาเจ้ยเจ้ย
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยช่วยประกาศภาษาอังกฤษว่า มือ
Yeah in the เจ้ยปากกัด I don't know yeah
เจ้ยปะบาลังกิระ
อืม
เจ้ย
Okay see you Woo.
เจ้ยฮู้ฮู้